สวัสดีครับอาจารย์ผมนายชนะพลไม่สิริเลขประจำตัวนักศึกษา 6603051621131 ครับวันนี้ผมจะมาอธิบายวงจรในใบงานสุดท้ายนะครับ ครับจากคำสั่งในข้อแรกนะครับ กำหนดให้มีไฟแสดงสถานะระดับของเหลวทั้งหมด3ระดับได้แก่0 ถึง 10% เป็นสีเหลืองนะครับ10 ถึง 90% เป็นสีเขียวแล้วก็มากกว่า 90% เป็นสีแดงนะครับผมจะทำการปล่อยน้ำเข้าแท้งนะฮะ โอเคครับผมปล่อยแล้วนะครับตอนนี้จะสังเกตได้ว่าน้ำเริ่มเข้านะฮะแต่ว่าไฟยังเป็นสีเหลืองอยู่เหมือนเดิมเพราะว่ามันยังไม่ถึง 10% นะครับตอนนี้เป็นสีเขียวแล้ว แสดงว่ามากกว่า 10% ครับ ตัวไฟสีเขียวจะแสดงสถานะไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าจะถึงระดับน้ำที่ 90% นะครับ เมื่อถึง 90% หรือว่าคำสั่งในข้อ 2 ก็คือ เมื่อของเหลวเกิน 90% จะทำการปล่อยของเหลวออก จนเหลือ 50% นะหรือว่า
150 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้ถึง 90% แล้วนะฮะน้ำก็จะถูกปล่อยออกอัตโนมัติ จนกว่าจะถึง 50 ตอนนี้อยู่ประมาณ 50% นะฮะจะสังเกตได้ว่าเราจะกลับมาสามารถควบคุมการปล่อยระดับได้แบบปกติแล้วนะครับตอนนี้ผมจะปล่อยออกให้หมดนะฮะ ลดลงเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ เราจะสังเกตได้ว่ามันจะเปลี่ยนจากไฟสีเขียวเป็นไฟสีเหลืองนะครับเนื่องจากว่าระดับน้ำในแท้งเหลือน้อยกว่า 10% นะครับ จะปล่อยออกเรื่อยๆ ครับตอนนี้ก็ปล่อยหมดแล้วนะครับขอบคุณครับอาจารย์สวัสดีครับ